ใครเคยเครียดเรื่องการลดน้ำหนักบ้าง กินข้าวน้อย ออกกำลังกายหนัก หักโหมเกินไป เครียด ไม่ได้กินอะไรที่อยากกิน เบลอะผ่านมาหมดแล้วทุกคน จนมาเจอวิธีที่กินได้ทุกอย่าง ออกกำลังกายเบาๆ กินได้แบบไม่รู้สึกผิด แล้วก็รักร่างกายตัวเองทุกวัน แล้วน้ำหนักยังลงอีก คลิปนี้เบลจะมาบอกทริคในการลดน้ำหนักที่เบลทำมาตลอด happy มีความสุขได้กินทุกอย่างที่อยากกิน ไม่ต้องห่วงนะคะ คลิปนี้ไม่มีขายของแน่นอน สบายใจกันได้เลย ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเบลจะทำ coconut มัทฉะก่อนออกไปข้างนอก แล้วเดี๋ยวมีไปคลินิกแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นก็ไปฟัง guest speaker คือคุณคมสันแห่ง Flash นะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำเลยคือเบลชอบกินเมนูนี้มากๆทุกคน เพราะว่ามันเป็นเมนูโปรดที่เบลกินทุกวันทุกเช้าทุกเวลาไม่ใช่ทุกเวลา <laughs> ทุกวันอะเดี๋ยวเบลจะกร่อนมัทฉะก่อนนี่นะคะอุปกรณ์คือแบบง่ายๆเลยมัทฉะตอนนี้ลองหลายยี่ห้อมากเดี๋ยวไว้มียี่ห้อที่แบบแนะนำจริงๆแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆเนาะ วันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างเร่งรีบเพราะว่าเมื่อเช้าเบลแบบ cardio มาแล้ว ช่วงนี้จะ cardio ให้ได้ประมาณแบบ 4 วันต่อสัปดาห์ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ แต่ว่าก็ทำไปก่อนเพราะว่า diet อยู่นะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่เช้า กินมาแค่โปรตีนปะ แล้วเดี๋ยวจะใส่นมลงไป 30 กรัม แล้วก็จะแบบว่า คือเขาบอกว่าห้ามชงมัทฉะเกิน 1 นาที เพราะว่ามันจะขม ใส่โถนม แล้วก็เดี๋ยวจะปั่นให้มันเป็นโฟม ทำฟองนมอะ ขึ้นไหมวันนี้ มันต้องเย็นกว่านี้ปะ กระเด็นหรือเปล่า ได้นะคะ เสื้อตัวนี้ bellephat จะต้องออกไปงานทางการนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปแล้ว ขอชิมก่อน ใช้แบบน้ำมะพร้าวสำเร็จรูปเป็นขวด หรือว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวเป็นถุงก็ได้ แล้วก็เราก็จะใส่มัทฉะ ลงไป ประมาณนี้ ปิดฝาแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน ชิมก่อน อันนี้เบลไม่ได้ใส่แบบว่าไซรัปอะไรเลยนะ เสร็จละทุกคน ไม่ได้ใส่ไซรัปเลยเพราะว่าน้ำมะพร้าวมันหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครชอบเข้มๆอาจจะต้องใส่ผงชาเขียวให้เยอะกว่านี้ อันนี้เหมือนเบลใส่แค่ 2 ช้อน อาจจะต้องไปหาข้าวเที่ยงกินด้วยนะคะ เพราะว่าหิวแล้ว ไปจ้ะ รถติดมากทุกคนวันนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะคะ จะบ่ายสามคือนัดคลินิกไว้ประมาณบ่ายสามทางด่วนติด แต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าตรงสีลมมาทางด่วนก็จะแบบติดอย่างนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติสุข ไม่ว่าจะเป็นเวลา rush hour หรือว่าเวลาปกติ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าทุกคนอย่าทำแบบเบลนะ การไม่กินข้าวเช้ามันไม่ดี แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่มีเวลาจริงๆ แต่มีเวลาชงมัทฉะงงปะ OOTD วันนี้นะคะ อะไรดีทุกคนหิวอะคือหิวมากมาแล้วค่ะรสนิยม ฉันกินข้าวกับใครรู้ไหมมากินคนเดียวค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปที่หนึ่งต่อเนาะวันวันพันกว่าเรื่อง ตอนนี้เบลกำลังรออาหารมานะคะ ตามชื่อคลิปวันนี้ก็จะมาแบบว่าเมาส์มอย trick ในการ diet ที่เบลใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมาประมาณ 2 โล แต่มันขึ้นมานานละ เพราะว่ากินเยอะใช่แล้วพออายุมากขึ้นอะวัย20 ปลายอะมันไม่ได้จะลดน้ำหนักได้เร็วเหมือนสมัยก่อนละที่แบบเออกินน้อยลงแล้วน้ำหนักก็ลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะก็จะมาบอก trick ที่เบลใช้ประจำคือ key ของการลดน้ำหนักของเบลนะคะ ก็คือหาไลฟ์สไตล์ที่เราทำได้ไปตลอดชีวิต เพราะว่าการ diet ของเราอะทุกคนมันจะต้องไม่ทำแค่ช่วงเวลาสั้นๆ มันจะต้องทำไปตลอดชีวิตให้ได้ เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน ก็ต้องออกแบบไลฟ์สไตล์ให้เหมาะกับชีวิตตัวเองเนาะอย่างเช่นบางคน IF ได้ทำ intermittent fasting อดอาหาร8/16 ได้แต่เบลอย่างเบลอย่างเงี้ยเป็นโรคกระเพาะ เพราะฉะนั้นถ้าเบลอดอาหารนานเกินไปร่างกายจะแบบปวดท้องละแล้วก็ต้องกลับมากินยาแก้โรคกระเพาะ คือการทำ IF มันก็อาจจะไม่เหมาะกับเบล ถ้าใครทำวิธี IF ได้ก็ดีเลย มันก็จะเป็นอีกวิธีของการลดน้ำหนัก ถ้าใครทำคีโต เป็นคนชอบกินไขมันไม่ชอบกินแป้งอย่างนั้นไลฟ์สไตล์มันเข้ากับเราก็ keto diet ก็เหมาะ แต่เบลอะมา realize แล้วว่า trick ของเบลที่จะแนะนำเพื่อนๆอะก็คือจะเป็นเหมือน feel balance diet ก็คือการ balance เนี่ยมันจะต้องไม่มีอะไรที่ตึงไปแล้วก็หักโหมเกินแล้วก็chill เกินอะอย่างเช่นช่วงเนี้ยนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็จะ cardio เบลจะ cardio ตอนเนี้ย trick เลย cardio ประมาณ 3-4 วันต่อสัปดาห์ครั้งละประมาณ 50 นาทีนะคะ cardio มันก็เหมือนช่วยทำให้burn fat ได้ แล้วก็ต้องดู heart rate ด้วยนะว่าให้อยู่ในโซนที่แบบเออเราไม่เหนื่อยเกินไป แล้วก็ไม่สบายเกินไปอะของเบลก็จะอยู่ประมาณ 140 ลองหาวิธีการคำนวณ heart rate เวลาวิ่งให้มันอยู่ในโซน 2 วิธีก็คือต้องคำนวณอะเดี๋ยวจะแปะให้ดูนิดนึงนะว่าวิธีคำนวณ heart rate คือยังไง แล้วก็ออกกำลังกายสำคัญแต่ออกกำลังกายมันแค่ 20 อีก 80อะคือสิ่งที่เรากินเข้าไปในร่างกายค่ะ อาหารต่างๆนานาเครื่องดื่มทุกอย่างอันนี้น้ำสั่งน้ำเปล่าเห็นไหมแล้วก็เน้นโปรตีนค่ะทุกคนเบลจะเปลี่ยนสัดส่วนอาหารจากที่ปกติชอบกินแป้งมากๆ คือชอบแบบมากๆ สามารถกินข้าวได้แบบ 2 จานคนเดียว ตอนนี้ก็ลดเป็นแบบ1ทัพพีถึง2ทัพพีแล้วก็จะไปเน้นโปรตีนเยอะขึ้นเพราะว่าโปรตีนอะมันช่วยมากๆกับการที่เราลดน้ำหนักอะโปรตีนทำให้กล้ามเนื้อไม่หายไป เวลาเรา cardio หนักเกินหรือว่าเราเล่น weight มันก็จะช่วยแบบทำให้เรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อก็เหมือนเตาเผาในร่างกายนั่นแหละค่ะ หลายคนอาจจะรู้ trick พวกนี้แล้วแหละแล้วก็ดื่มน้ำประจำวันให้เยอะๆ เพราะว่าน้ำมันอาจจะช่วยให้อิ่ม บางทีเราอาจจะไม่ได้หิวเว้ย แต่เราหิวน้ำเข้าใจปะเราก็จะรู้สึกว่าเราหิวข้าวแหละ จริงๆเราแค่หิวน้ำว่าในเรื่องของโปรตีนนะคะ โปรตีนทุกมื้ออ่ะเบลจะมี 3 มื้อหรือ 2 มื้อที่เรากินในแต่ละวัน เราก็จะเน้นโปรตีนเป็นหลักใช่ไหมซึ่งโปรตีนอ่ะก็ต้องเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันแทรกเยอะจนเกินไป เช่น ชอบกินเนื้อวัว อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อชิ้นๆที่มีไขมันแทรกบ้าง หรือไม่จะเป็นแบบไข่ขาวอย่างเงี้ย โปรตีนจากอกไก่ อกไก่อาจจะ hardcore ไปก็เป็นสะโพกไก่หรือว่าเป็นไก่ปกติที่ ไม่ทอด ไม่น้ำมันเยอะ หรือว่าเป็นแค่ย่างอะไรแบบเนี้ยเบลก็จะเลือกโปรตีนให้เยอะๆเข้าไว้นะคะ เพราะว่าออกกำลังกายหนักหรือออกกำลังกายเยอะเพื่อนๆต้องมีโปรตีนให้ถึงนะ นี่นะคะ มื้อนี้มันไม่คลีนอยู่ละเพราะอย่างที่บอกเบลจะไม่กินคลีน การกินคลีนมันทำให้เบลไม่มีความสุข เบลก็จะ balance diet ซึ่งไขมันเยอะอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมแต่ก็ไม่ได้กินเยอะนี่ เราก็กินมื้อนี้แล้วมื้ออื่นเราก็จะไปคลีนทีหลังก็ได้ คือมื้อนี้อาจจะไขมันเยอะไปหน่อย เราก็ไม่เห็นจะต้องเครียดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมื้อหน้าเราอาจจะกินให้มัน healthy กว่านี้ลดไขมันก็ได้เหมือนเบลจะใช้หลัก balance ว่าโอเคมื้อนี้กินไม่ค่อยดี แต่ว่ามื้อถัดไปเรากินดีก็ได้เพื่อมันจะได้trade off กันเน้นโปรตีนเนาะแล้วก็กินน้ำเยอะๆระหว่างวัน เน้นไปที่น้ำเปล่า น้ำเปล่าดีที่สุดนะคะ ดีกว่าน้ำอัดลม อีก trick หนึ่งของเบลนะคะ คือเคี้ยวข้าวให้ช้าลงปกติเบลเป็นคนกินข้าวเร็วมาก เหมือนชีวิตเรา productive อะเราเร่งรีบเนี่ยอย่างวันนี้ต้องมีแบบตึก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 เป็นเวลาเลยใช่ปะแต่ก็จะเป็นความเคี้ยวเร็วอะแต่ตอนเนี้ยต้องพยายามกินให้ช้าลงเพราะว่าการที่เรากินช้าลงอะมันจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นแล้วพออิ่มเร็วขึ้นเราจะได้กินในปริมาณที่น้อยลงแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบ trick สำคัญนะคะ กินให้ช้าลง เลือกของว่างแบบฉลาดฉลาด การเลือกของว่างอะคือมื้อระหว่างวันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะกินขนมขบเคี้ยวภาษาโบราณมากขนมขบเคี้ยว อาหารแบบว่ามันฝรั่งทอดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เบลก็จะเลือกเป็นแบบอัลมอนด์หนึ่งกำมือ หรือว่าโยเกิร์ตเป็นขนมหวานแทน คือเราจะแทนขนมหวานด้วยอาหาร healthy เลย เบลเป็นคนชอบกินของหวานมาก เพราะฉะนั้นอะเราจะไม่ตัดของหวานเลยเด็ดขาด เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้ ให้ฉันเลิกกินของหวานไปจนวันตายฉันไม่สามารถค่ะทุกคน มันก็แล้วแต่ความชอบหรือที่บอกไงให้ปรับตามไลฟ์สไตล์ เราจะเลือกของหวานที่มันค่อนข้าง healthy หรือถ้าเราอยากกินของหวานที่มันแบบไม่ healthy จริงๆ เราก็กินแบบพออยากไม่ได้ให้กินจนหมดถ้วยหรือว่าเสียดายอะเนอะปะเรากินแบบ3-4คำแล้วก็พอละอะไรเงี้ย แต่เบลชอบกินโยเกิร์ตมากเบลก็จะใช้โยเกิร์ตเนี่ยแหละเป็นของหวาน แล้วก็ top ด้วยผลไม้ราดน้ำผึ้งอะไรเงี้ย ก็เป็นการหายอยากของหวานได้แล้วนะคะ และอีก trick ที่สำคัญคือเบลจะไม่เครียดจนเกินไป ทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปก่อนๆของเบลที่แบบเครียดมากๆ โอ้โห แบบตึงมากอ่ะ กินคลีน ออกกำลังทุกวัน ออกกำลังกายวันละ 2 ชั่วโมง น้ำหนักผลที่กลับมาคือเด้งนะคะ ทุกคนโยโย่เพราะร่างกายมันเครียดเกิน ฮอร์โมนผิดเพี้ยนไปหมด ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งออกมาทำให้เรากินเยอะหิวเยอะ นอนไม่หลับ ร่างกายจะรวนแล้วน้ำหนักมันไม่มีทางลงอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะกินดีแค่ไหนก็ตาม ความเครียดสำคัญมากๆกับการลดน้ำหนักนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นทำใจสบาย แล้วก็ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้จะผอมอะมันต้องทำทุกอย่างให้เป็น routine แล้วก็เป็นความเคยชินถ้าใครแบบขี้เกียจออกกำลังกายก็ค่อยๆฝึกนะคะเผื่อแบบวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร อีกเดือน 2 เดือนอาจจะชินแล้วก็ได้นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็อยากให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็สู้ๆ อันนี้เป็น trick เล็กๆที่เรามาแบบพูดให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวดูว่ากิจกรรมวันนี้ฉันจะทำอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวรอ trick ต่อไปก่อน ขอคิดก่อน ขอกินข้าวก่อน อย่างเช่นวันเนี้ยเบลยังไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตมาเยอะใช่ป่ะ เพราะเราวิ่งมาตอนเช้า cardio มา ก็จะกินข้าวได้อยู่ จริงๆกินทั้งหมดเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเราอิ่มเราก็กินแค่ครึ่งเดียว ส่วนเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อวากิวใช่ป่ะ เราก็กินเพราะว่าโปรตีนเยอะ ไข่จริงๆอะไข่แดงเนี่ย ไข่แดงคือคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็ไขมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นไข่ที่มันทอดน้ำมันเยอะๆ ก็กินได้ จริงๆมันอ้วนนะ แต่ไม่เป็นไร มื้อต่อไปเราเข้าไป healthy ก็ได้ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะ healthy ได้มากแค่ไหน เราไม่ซีเรียสเพราะว่ามันต้องลดน้ำหนักแบบมีความสุข ไม่ใช่ลดน้ำหนักแบบเครียดจนเกินไป แล้วมันผอมลงได้จริงๆ แต่อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นอาทิตย์ แต่ไม่ใช่แบบอดอาหารแล้วพรุ่งนี้น้ำหนักลงอ่ะ มันเป็นการลดน้ำหนักที่กล้ามเนื้อหายไม่มีคุณภาพแล้วก็เครียดเกินนะคะเหงาปะ ไม่เหงานะคะ เพราะว่าเราหิว happy อีเวนต์วันนี้นะคะ คุณคมสันมาเป็น guest speaker นะคะ เราก็จะต้องแบบว่าใส่
ดู ต้องมีกล่องไว้นะฮะเพื่อไปส่งของจริงนะฮะ
ส่ง คอนเทนต์คนใจมาเอา
เร็วเร็ว
Everyone is dressed up here, but look so
ขออนุญาตจิบเหล้าก่อน
lost in a room where my shadow drowns. So glad I found you there in the crowd.
อีเวนต์นะคะ
All I wanted was a little connection.
เช้าวันใหม่นะคะ เดี๋ยวเบลจะไปคาเฟ่ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ what I eat in a day เป็นยังไงในช่วง diet ก็จะ balance diet แล้วก็ trick ที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็จะนำมาปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของเบลนะคะ มาดูว่ากินอะไรนะจ๊ะ นี่นะคะก็จะไปคาเฟ่แถวเอกมัยรถติดอยู่
Honey, both your eyes just taste so sweet. Honestly, honestly, don't believe.
วันนี้นะคะเบลก็ไปคาเฟ่มาเนาะคาเฟ่ก็สั่งเป็นอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเลย แล้วก็ไม่หวานเลยเพราะอเมริกาโน่จะไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว ก็จะเป็นการลดแคลอรี่เวลาเราไปคาเฟ่ได้เยอะแล้วตะกี้เบลก็สั่งขนมปังแต่เบลก็กินไม่หมดแบบเหลือไว้ เพราะว่าเรากินแค่พออยากรู้ว่ารสชาติร้านนี้เป็นยังไง ซึ่งอร่อยนะคะ เป็นชิโอะปังก็คือชิโอะก็จะมีความเนยอะแต่ว่าอร่อยกินไปคำสองคำ แล้วเดี๋ยวก็วันนี้ plan ก็จะไปดูคอนเสิร์ตฮอนส์นะคะ แล้วก็ค่อยไปกินอิซากายะกับเพื่อนๆมหาลัย ก็มาดูว่า dietvlog วันนี้ฉันจะกินอะไรบ้าง enjoy eating กินได้ทุกอย่างที่อยากกิน แต่ต้องไม่ใช่ปริมาณเยอะเกินไปถ้ามันเป็นของอ้วน ถ้าเค้กขนมปังอะไรเงี้ยก็กินแต่พอดีก็พอ และอีก trick หนึ่งนะคะที่เบลจะบอกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือการนอน เพราะเบลเคยกินอาหารดีชั่งน้ำหนักอาหารแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะนับแคลอรี่ แต่นอนน้อยอดนอนบางทีนอนแล้วก็ตื่นกลางดึกการนอนอ่ะมันสำคัญ แล้วก็มันก็มีผลต่อการลดน้ำหนักลดไขมันมากๆเพราะถ้าเรานอนไม่เต็มอิ่มหรือร่างกายเราไม่ได้ฟื้นฟูหรือพักฟื้นแบบเต็มที่เนี่ยระบบเผาผลาญเรามันก็จะไม่ดี แล้วก็นำไปสู่แบบมันอาจจะลดน้ำหนักได้ไม่ลง แล้วมันก็ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนอนให้พอนะทุกคนไม่ใช่กินดีทุกอย่างแต่ว่าเราอดนอนมัวแต่ทำงานหนักอย่างเงี้ยก็น้ำหนักมันก็จะไม่ลงนะอันนี้คือเบลลองมาหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าการนอนมันสำคัญมากจริงๆ และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลดน้ำหนักแบบสุดโต่งเคยทำคลิปหลายรอบแล้วว่าแบบเราเคยลดแบบสุดโต่งมาก่อนเบลเคยออกกำลังกายหนักทุกวัน ตื่นมาวิ่งตอนเที่ยงคืนชั่งน้ำหนักอาหารกินแต่อกไก่ไข่ต้มกินไขมันน้อยมาก ทุกอย่างกลับมาด้วยการโยโย่น้ำหนักเด้งขึ้นมาเป็น10 โล เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่สุดโต่งเกินไป ให้ทุกคนคิดว่าทำอะไรที่ทุกคนน่ะสามารถทำได้แบบเนี้ยไปตลอดชีวิต balance diet มันดีที่สุดค่ะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะ ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป ดำเนินชีวิตประจำวันของเราแบบมีความสุข แล้วก็ค่อยๆ ลดในสิ่งที่มันไม่ดีของมันของหวานของทอดแล้วค่อยๆเพิ่มโปรตีนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น trick เล็กๆในแต่ละวัน แล้วเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะใช้หลัก trade off นะคะ trade off ก็คือการที่สมมติว่าวันหนึ่งเรากินประมาณ 1,500 1,600 แคลอย่างเงี้ยโปรตีนประมาณนึงไขมันประมาณนึงคาร์โบไฮเดรตประมาณนึงเกลือแร่วิตามินประมาณนึงถ้าวันไหนเราอยากกินโดนัทอะโดนัทแสนอร่อยของอีฉันฉันก็ชอบกินของหวานมากมันไม่มีทางที่เราจะไม่กินโดนัทเนอะปะแปลว่ากินโดนัทในมื้อนั้น แต่มื้อเย็นเราอาจจะแบบลดข้าวลดแป้งเพราะโดนัทมันคือของหวานมันคือแป้งไปแล้วถูกปะเออเราก็กินข้าวให้น้อยลงหรือว่าไม่กินเลยกินแต่โปรตีน เพื่อไปทดแทนโดนัทที่เราได้กินเข้าไปในตอนเที่ยงอย่างเงี้ยมันคือหลัก trade off หรือวันไหนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วดื่มหนักมากเลยเมื่อคืนแคลอรี่เยอะมากเกินพันวันรุ่งขึ้นเราก็ trade off ด้วยกันอาจจะ skip มื้อเช้า skip มื้อกลางวันเพื่อไปกินอีกทีในมื้อเย็นแล้วก็เน้นโปรตีน มันก็เหมือนทดแทนมื้ออาหารว่าเออเมื่อคืนเรากินหนักแล้ว ตอนเช้าเราก็จะกินให้น้อยลง อันนี้เป็น trick ที่แบบเบลทำประจำแล้วก็ได้ผลมาตลอดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ตัวเองชีวิตประจำวันนะคะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะห้ามเครียดเรื่องการลดน้ำหนักลดหุ่นเนี่ยห้ามเครียดเด็ดขาด แล้วเบลก็ไม่ได้เป็นคนเป๊ะทุกวันอาทิตย์หน้าไปเจอเพื่อนก็หลุดบ้างเพราะฉะนั้นอะทำใจเย็นๆนะคะ ถ้าวันไหนเราหลุดหรือว่าเราแบบไม่ได้ทำตามเป้าเรื่องการลดน้ำหนัก เราก็ไม่ต้องนอยไป ชีวิตมันยังมีพรุ่งนี้เสมอ เราเริ่มใหม่ได้เสมอ เราต้องใจดีกับตัวเองมากๆนะคะ ก็นำไปสู่การ self love ที่เบลทำคลิปเยอะแยะมากมายว่าการลดน้ำหนักมันก็คือ self love อย่างหนึ่ง เราต้องใจดีกับตัวเอง ไม่เคร่งเครียดหรือกดดันตัวเองมากเกินไป การกดดันมันไม่ทำให้น้ำหนักลง มันคือความเครียดเกิดขึ้นมีฮอร์โมนหลั่งนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะไม่ปกติทำใจให้สบาย แล้วก็ใจดีกับตัวเองให้มากๆนะคะ คืออยากให้ทุกคนแบบว่าสู้ไปด้วยกัน ถ้าใครที่แบบกำลังเครียดเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าลดหุ่น หรือว่าแบบไม่สบายใจทำยังไงน้ำหนักก็ไม่ลง กินเยอะทุกวันเลย แบบใช้ชีวิตมีความสุขเกินไปก็ใช้ชีวิตไปเถอะทุกคน ชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวเราควรจะมีความสุขในการใช้ชีวิต ส่วนเรื่องลดน้ำหนักเราก็ต้อง balance ทำอะไรที่มันค่อยๆ คือมันไม่มีใครหรอกสามารถลดน้ำหนัก 2 วัน 3 โลไอ้ที่มันลงอย่างนั้นนะมันคือแบบน้ำแล้วก็มวลอะไรในร่างกายที่มันไม่ใช่ไขมัน fat อะเพราะฉะนั้นอะค่อยๆ balance ค่อยๆ ลงนะคะ ทุกคนอย่าเครียดมาก ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักโภชนาการ ถ้าเบลรู้เบลก็จะมาตอบนะคะ คอมเมนต์มาถามกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปลดน้ำหนักคลิปไลฟ์สไตล์หรือว่าการลดตัวเองแบบนี้นะคะ ฝากให้กำลังใจ subscribe เป็นกำลังใจให้ bellephat ด้วยนะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกก็อย่าลืมนะคะ ถามกันมาได้เลยบ๊ายบายทุกคนขอฝากคำคมสำหรับวันนี้ไว้ก็คือ รักตัวเองดีที่สุดค่ะ แล้วก็จงใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในทุกเรื่องของชีวิตเฮ้ยฟังดูเป็นแบบปรัชญาว่าไม่แต่มันเป็นเรื่องจริงทุกคนใจดีกับตัวเองมากๆนะคะบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า